โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับจากการถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าที่กระเป๋าทันทีนะครับผมรอไม่นานนะครับยอดที่ผมได้รับมาอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้าเจ็ด ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับหรือประมาณ สองจุดแปดสามแปด ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมถอนไปเมื่อกี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมก็สามารถทำเงินคริปโตได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินคริปโตกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสิ่งแรกในการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับวันนี้นะครับคุณจะต้องมีกระเป๋า Faucet Pay นะครับในการรับเหรียญคริปโตนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Faucet Pay สามารถไปสมัครกันได้รายละเอียดของแต่ละกระเป๋านะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครกระเป๋า Faucet Pay การถอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารจากกระเป๋า Faucet Pay นะครับต้องทำแบบไหนอย่างไร สามารถดูได้ด้านล่างคลิปนี้รวมไปถึงวิธีการสมัครของเว็บไซต์ที่จะทำเงินคริปโตด้วยนะครับ